กินซ้างกับมีลือกินเสือกับมีอิ่ม <laughs> เคยได้ยินที่ว่า อืมแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อค่ะ กินถั่วงอกบำรุงหัวใจ แล้วกินอะไรถึงจะได้บำรุงหัวใจคุณฮิ
ยี่ แจกคารมแล้วหนึ่ง
<laughs> แซ่บเหมือนคนตำเลยนะคะเว้ย
แม่น คนต่ำก็แซ่บ
<laughs> โบแซ่บ
อินเทอร์เน็ต
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องคุณทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะเมืองนนท์มากับพี่จอ
สวัสดีค่ะ
ย แล้วก็น้องวี วันนี้นะคะ เมนูของเราที่จะมานำเสนอ นั่นก็คือ
ตำซั่ว
<laughs> ตำโซ
ซั่วข้าวปุ้นนั่นเองแม่น
หรือว่าซัวข้าวปุ้นก็ได้เนาะหรือว่าเวียเรียกว่าตำอะไรเนี่ย
ตำซั่ว
ตำโซ่ <laughs> ตำโซ่เพราะว่า <laughs> บอแมนว่าโซแบบเหมือนไม่ดีเลยเนาะหิวยังเวียน่ะหิวยัง
<laughs>
<laughs> ไอ้จอยนี่คือจะหิวแล้วนี่เบิ่งทรง
แม่น
<laughs> ไอ้จอยนี่คือหิวแล้วเบิ่งจากสีนี่ก็น่าจะเผ็ดอีกแล้วนะคะฝีมือของพี่จอยของเราเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะวันนี้เราก็มากินอยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมศาสตร์ให้เก่าหน่อยจอยเนาะ
แม่น
ได้ยินเสียงเขียดเสียง นกด้วยเด้เนาะใช่ไหม
background ข้างหลังก็กำลังดำนาจ้าให้คุณ
แบ็คเก่าข้างหลังกำลังดำหน้าอยู่
อันนี้ยัง
<laughs>
อันนี้ยังบ่ทันได้ดำค่ะ
แมนค่ะ มา น่าจะหิวกันแล้วค่ะ มากินกันเลย มา มา เอฟ ซี ทุกคนเนาะมันนี่ก็ใช้มือกันเหมือนเดิมเนาะล้างมือกันหมดแล้วใช่ไหมล้างยัง
ล้างแล้ว
<laughs> อย่าอย่าว่ายังไม่ล้างเด้อเนาะนี่
กินไปเบียร์
อืม
เผ็ดไหม
เผ็ดจริง แต่น้องเวียเนี่ยคือจะชอบเผ็ดอยู่แล้วฮะ ของชอบของเวียเลยนะ <laughs> เป็นยังไง
มีถั่วงอกพร้อม
อืม เป็นยังไงเวีย
อืม นัว
แซ่บจริง แซ่บเหมือนคนตำเลยนะคะเว้ย
แม่น คนต่ำก็แซ่บ
<laughs> คนตำนะคะ รู้เลยนะว่าใครตำเนาะ <laughs> นี่นะคนอาจจะเห็นอันนี้คือมะนาวจากสวนเราเองนะคะ ที่บีบใส่
ใหญ่
อันนี้เนาะหน่วยใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่แฮงเหรอ เกือบฝ่ามือเลย
อร่อย ข้างหลังก็คือ
ข้าง
คนจริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวแสดงแทน <laughs> อืม อร่อยไหมเวีย อร่อยนะ เผ็ดเนาะเวียนี่เป็นเด็กที่กินเผ็ดได้นะคะ อืม เผ็ดไหมเท่านี้หรือว่าไม่เผ็ด
ไม่
ว้าย พี่นุ่นก็คือเผ็ดแล้วนะคะเท่านี้ มาค่ะกินน้ำกันเด้อมื้อนี้
ลืมเอิ้น เอฟ ซี มาเด้อจ้ะมาเด้อ
กินเพลินเลยค่ะ
กินเผื่ออยู่เด้อค่ะ
กินเพลินเลยลืมเอิญฮอต เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี คือจะทำลายแตะนำละ มีฮอตผีเสื้อบิน ในแลนละลานอยู่แถวนี้
บรรยากาศดี ผีเสื้อก็มี อืมผีเสื้อมาตอม อันนี้คือคำใหญ่แท้
เป็นไงเบียร์ อีกสิบโคกได้บ่
จัดจ้าน
ได้ไหมอีกสิบโคก กินได้อีกไหมไม่ได้วะ
ไม่หรอก จัดจ้านในย่านนี้
อืมเวลาผีเสื้อกะ
อืม ผีเสื้อ
ผีเสื้อจริงๆนะคะไม่ใช่ตัวแสดงแทนไอ้นี่ วันนี้มากินซูข้าวปุ้นเนาะ
แซ่บ กินดูริมสระ
เงียบนี่ก็คือ <laughs> กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บ เอฟ ซี ก็คือกินเงียบไปเนาะวันนี้นะคะ อืม
แซ่บนะคะก็เลยบ่เว้าหลาย กินอย่างเดียว
เปล่ากินนะ อืม ถั่วงอกนี่คือบำรุงหัวใจเนี่ย อืม กินแบบมิดๆแต่ว่า <laughs> อร่อยจริงๆนะคะเนี่ย <laughs>
แซ่บพี่น้องดำนาแล้วละบ่
เนาะ เอฟ ซี เนาะ มาหอคือกำลัง ดำนาเลย
บรรยากาศคือมีละ
อาจจะฝนตกหรืออาจจะไม่ตกขณะเมื่อวานแม่งปอบินก็ยังบ่ตกเนาะ
แต่ว่าอาจจะนะเนี่ยบ่แน่
อืม นี่ค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ
น้องนุ่น น้องนุ่นฮูฮาฮูฮาอยู่เพิ่นเพชรหลาย
เพจ <laughs> ไปแล้ว
ปากแดงอันแก้มแดงละ
<laughs> อะไรเบีย
มันไม่เห็นหู
หืม
มันไม่เห็นหู
อะไรนะ
มันไม่เห็นหู
แล้วมันก็ไม่เห็นเบียร์วันนี้ <laughs> เออขยับมาห้องแบบ
มันไม่เห็นหุง ขยับมา เวียบอกว่ามันไม่เห็นหุง
มันไม่เห็นมันนี่นี่
มันไม่เห็นตอนเหรอ
เวียบอกว่ามันไม่เห็นหุงเวียว่ะ ไม่เห็นหุงหมายถึงว่าไม่เห็นอีหยังนะคะ
เวนหุง
ไม่เห็นอะไรเลย
เหมือนว่ามันมืดมิดนะคะ อืม โอ้ยดิ อืม มุมนี้อาจจะคุ้นๆเนาะเหมือนมุมเออคลิปเฮากินตะบะฮุงเหิมเนาะแต่ว่า background ข้างหลังนี่ คนจริงๆค่ะ
เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว อ่ารอบหน้าอาจจะเขียวขจีเพราะว่าเฮากับสีดำหน้าแล้วพอด
อื
ี
ม
มันมารอบหน้าก็จะแล้วพอดีเด้
อืม กินถั่วงอกบำรุงหัวใจ แล้วกินอะไรถึงจะได้บำรุงหัวใจคุณฮิ
ยี่ แจกคารมแล้วหนึ่ง
<laughs> อะไรคือการกินตำซั่วเราได้มุกด้วย
เอฟ ซี บางคนอาจจะเขินน้องนุ่น
<laughs> แซ่บ อืม เป็นไงคนนี้นี่คือมิสซิลีฮะ <laughs> หืมคือมิสซิลีคนนี้นี่
แซ่บหลายบ่เบีย แซ่บครับเบียว่ะ
<laughs> นัวจริงๆ อืม
แซ่บ
บางคนก็ไม่กินถั่วงอกกันเนาะเขาว่ามันไม่มีรสชาติ
แต่สำหรับเอ๋ยมักทุกอย่างที่เป็นผักค่ะมักมักเหมิด
อืม
มักกินผัก
อืม เบียร์ล่ะ ชอบกินบ่ผัก หืม
ไม่ชอบแต่กิน
<laughs> ไม่ชอบแต่กินอยู่นะคะ เหมือนเพลงเกสเนว่าเนาะ ไกลแค่ไหนคือใกล้ ไม่ชอบแต่กินอยู่ <laughs> ก็คล้ายๆกันอยู่ อืม อืมแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อค่ะ ลมบ่อยๆคือเก่าเนาะวันนี้บรรยากาศดี
บรรยากาศก็ดี ลมวอยวอย
มีอย่างต่อ
นั่งใจลอย คิดฮอดผู้บ่าวคนนู้น
<laughs> เดี๋ยวเราขึ้นฮอต เอฟ ซีค่ะนี่
อือหือ เอฟ ซี บอกว่าเขินแล้ว
<laughs> แซ่บจริงๆ แป๊บเดียว จะหมดภายในพริบตา <laughs> เธอหน้าเมนูอย่างอีกเนาะ
อือฮึ
เอฟ ซี อยากให้ซุ่ม น้องหนุนรีวิวอย่างอีกค่ะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยเด้อ อยากให้แบบกินเมนูอะไร
อยากให้รีวิวอะไรก็ส่งมาได้นะคะ
อืม ไม่ขังข้าง
น้ำต้องเข้าแล้วใช่ไหม
<laughs> อืม เป็นไง
ดูจากเสียงย่ำเลยนะเวียเรากึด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 
เฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าเราหาอหย่างกรอบๆเนาะมากินเนาะไอ้จอยเนาะ จะได้แบบ
ใช่แล้ว
กรุบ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 ให้ เอฟ ซี น้ำลายเหยน้ำเฮาจักหน่อยอ่ะ
จะได้กรวบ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 
อืม
ต้องหาอะไรทอดทอด มันถึงกรอบกรอบ
เพราะว่า
กรอบ
เพิ่มความอ้วนจักหน่อยเนาะเพิ่มไอ้จ่อยบอกไม่เพิ่มน้องนุ่น <laughs> น้องนุ่นก็คือพุงออกแล้วนะคะ เอฟ ซี แห้งแสบน้องนุ่นอยู่ น้องเวียมีพุงยัง หรือยังหรือมีซิกแพคเหรอ
หน้าเต็มแล้วน้องเวีย ตัวกว่าพี่พี่นุ่นกับพี่จอยแล้วน้องเวีย
สูงเท่าไหร่แล้วเวียนะ หืม
ไม่รู้
เอาล่าสุดไงที่เคยที่เคยวัด
ไม่ต่ำกว่าร้อย
ร้อยหกสิบยัง
ร้อยห้าสิบได้ห้าสิบห้า ถึงร้อยหกสิบยัง
คิดแล้วหนึ่งนะ
กำลังคิด
จัก
อ๋อว่าจะไปซื้อเลขจากไหนหน่อยจอย
เอา <laughs> เออ
อืม
เวียสูงกว่าพี่จอยแล้วเวียต้องร้อยห้าสิบห้าหรือห้าสิบแปด เพราะพี่จอยน่ะสูงร้อยห้าสิบห้า เวียน่ะต้องประมาณร้อยห้าสิบแปดหรือร้อยหกสิบเพราะเวียสูงกว่าพี่จอยแล้ว
อืมอาจจะไกล ร้อยหกสิบ อืมแสบขนาดนั้นเลยแต่มะเขือ มะเขือเลน มะเขือเทศบ้านไอ้จอยเอิญยัง
มะเขือเขือ
มะเขือคือเอาบ่
คนละเผ่า
เวียเวียเรียกอะไร
เขือนี่ล่ะ
มะเขือ มะเขือเทศเวียเรียกเวียเรียกมะเขือเทศไอ้จอยเรียกมะเขือเขือพี่นุ่นเอิ้นมะเขือเล่น สาม สามชื่อ
เวลา เอฟซี เอิญอย่างเนาะเนาะ เอฟ ซี แซ่บขนาดเฮามันเนี่ย
น้องนุ่นกับเพชรผู้ห้าผู้ห้าอยู่พี่น้อง
เผ็ดอีหลีค่ะปกติบ่ค่อยกินเผ็ด
แต่ก็กินคือเก่า
ตั้งแต่แต่กินคือเก่าค่ะมาอยู่โคแห่งกินเผ็ดดี รู้จักถามตลอดเอาตำหงเผ็ดอยู่บ่ บ่ <laughs> แต่ว่า
สุดท้ายก็กินคือเก่า
แต่ว่าก็เผ็ดเหมือนเดิมแล้วก็กินเหมือนเดิมแซ่บคือเก่าค่ะ
คือจอยเป็นคนกินมักกินรสจัดกินรสเผ็ด แล้วทีนี้ น้องนุ่นเขากินรสจืด แบบไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ วันนี้น้องนุ่นว่าบ่เผ็ดปะนี่เอ้ยจอยภาษารับบ่เผ็ดคือน้องจอยก็คือเผ็ดของน้องนุ่นบัดนี้
อืม แล้วเวียล่ะ
เวียกินเผ็ดอยู่แล้ว
เท่านี้นี่เผ็ดไหมเท่านี้ ฮะ
บ่ค่อย
เบอร์พาดเฮ้ยคราวหน้านี่ต้องตำให้น้องเวียสักเอาพริกกี่เม็ดดีอยากได้พริกกี่เม็ดให้พี่จอยตำเอากี่เม็ด
ไม่ค่อยเผ็ด ยี่สิบ ยี่สิบ
ร้อยเม็ดเราจะตาย <laughs> เราจะกินบ่แล้วนะเราจะแบบตายก่อนนะคะก่อนจะกินหมดเวียได้พริกกี่เม็ดคราวหน้า
ไม่
เดี๋ยวให้พี่จอยจัดให้ แล้วก็ตำส้มตำพริก ร้อยเม็ดอะไรแบบนี้โอ้ตายเลยเลยเนี่ยคิดมาก็ เผ็ดละ <laughs> เวียได้กี่เม็ด
อ๋อร้อยเม็ดมันเปลือง
มันเปลือง <laughs> เออเนาะมันเปลือง
น้องเบียร์บอกว่ามันเปลืองพริกแพงนะคะตอนนี้
เออพริกแพงเนาะแต่ว่าสวนเราปลูกด้วยเด้น้อง
ใช่
มีมีปลูกด้วยค่ะ
ปลูกเอง
บ่เสียดายส้มตำไหม
เอา <laughs> มันจะกินบ่ได้
กินสองสามคำก็เผ็ดแล้วกินบ่ได้ละ
โอ้มันจะกินบ่ได้อืม
ยิ้ม กินสองสามคำแม่นแม่
อืม
น้องเวียบอกคือ
ฮาเอาพริกกี่เม็ด ตำให้เบียร์ฮะ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบลดลงมาครึ่งหนึ่ง
ก็บ่ได้ตัง มันต่างกันนี่มันจากร้อยเม็ดไอ้จอยแบบนี้
เอามันก็ลดเผ็ดลงมาครึ่งนึงจากเผ็ดมากก็เหลือเผ็ด
แต่ว่าเราก็กิน เผ็ดเผ็ดมากอยู่
มากน้อย มากอยู่
มากเหมือนเดิม
จากเผ็ดมากๆก็เหลือเผ็ดเผ็ดมากเฉยๆใช่
เผ็ดมากเดี๋ยวเผ็ดมากมากมากก็เหลือเผ็ดมากมาก
อาที่เขาตำพริกร้อยเม็ดแล้วก็น่าจะประมาณพริกแบบพริกเยอะกว่าเส้นมะละกอ
เออ
หลายกว่ามะฮุง
ที่เราต้องต้องจัดระบอจะคืออันนึงเนาะว่าใครจะแบบ
ลองลองขอ
กินคำสองคำแล้วคือใครจะไปก่อนเพื่อน
ลองแบบ เออกินส้มตำแบบลองขอชีวิต
น่าจะ เออเราจะต้องนุนไปก่อนหมู่เนาะเอ้ยเราเท่าต้องมีละเนาะน้องเวียดีไหมส้มตำเอาห้าสิบเม็ดก่อนเนาะเดี๋ยวร้อยเม็ดเราเราจะ
น้องเวียน่ะจะทน
เราจะแบบขี้เกียจนับ <laughs> ร้อยเม็ด
ได
กุมนับให้ไอ้จอยฮันโบยามใดเนาะเบอร์สิแล้วแซ่บหลาย
้ ต้องถามว่าจอยน้ำตำว่าจอยตำพริกในย่ำไหนจอยสิตำแล้ว
เออเนาะแม่
<laughs> พริกเม็ดร้อยเม็ด
บักหุงจะ
พ่อน้องเวียแซ่บหลาย
หน่วยหนึ่งเนาะ
หมดเส้นมะละกอไม่เหลือสักเส้นเลย
เวียไม่กินมะเขือเทศป่ะ
มา
อืมมันไม่แซ่บป่ะหรือว่าไม่กินอยู่แล้ว
แล้วแล้ว
เวียไม่ชอบ
มันเป็นจังเลย
อ้าวจำเป็นจังเลยแบบมะเขือเทศในข้าวผัดอะไรยิงก็ไม่กินเลยใช่ไหม
ไอจอยทำมากินอยู่แต่มื้อนี้อิ่มแล้ว
<laughs> จอยพี่จอยกินน้อยนะคะบ่คือน้องนนกับน้องเวียเด้
มื้อนี้กิน
กินซ้างกับมิลือกินเสือกับมิอิ่ม <laughs> เคยได้ยินที่ว่า
ที่จริงก็ไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่แต่ที่จริงมันก็เยอะแล้วสวนจานเนาะไอจอยกินผักอิ่มแล้ว
อืม อืมยังแสบอยู่ค่ะคุณยาย <laughs> พอยังอิ่มยังหรือว่าเอาอีกอยู่
หมดแล้ว
สายตาเล็มเล็มนะคะให้น้องเล็มนะ
ใช้คำว่าเล็ม
เต็มที่กินถั่วรอถั่วงอก
กินถั่วงอกแล้ว
<laughs> เล็มจริงนะนี่
<laughs> แน่ใจนะน้องนุ่นน้องเวียอยากซดถ้วย
อืม
อยากยกถ้วย
เคยมีวีรกรรมอยู่เลยเนาะคุณยายพูดให้ฟังน้องเวียนี่แซ่บหลายทำบักหุ่งจนแบบยกจานสดใช่ไหมใช่เรื่องจริงไหมคะเรื่องนี้
เออ
<laughs> สัมภาษณ์
ใช่
ใช่ไหมใช่เรื่องจริงไหมคะคุณเวีย
ไม่รู้ครับ
เอา
<laughs> เพิ่นเขิน
เขิน เรื่องจริงนะคะอันนี้คุณยายเออยืนยันนะคะ
แม่นค่ะ แซ่บหลายน้องเวียเป็นเด็กน้อยที่ชอบกินส้มตำหลายๆเลยน้องเวียนี่มักกินตำบักหุ่ง
ทั้งวันนี้กินก็ได้มืดมื้อ
มื้อละสี่ห้าครกน้องเวียก็กินได้นะคะ
อ๋อค่ะมันบักแตงบักพาดหน่วยใหญ่ขนาดซ้ำซ้ำซ้ำเกมเอาเลย
เราปลูกหมดแล้วจักหน่อยเฮาสิกินอีหยังเฮาก็ปลูกเอาแล้วเฮาก็จะมาตำกินรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละเพราะว่าถั่วเราก็จะปลูกแล้วมะเขือเทศเฮาก็ปลูกจะปลูกแล้ว
<laughs> เฮ้ยจอย เออ แม่น ใช่ค่ะ เอฟ ซี อยากให้ปรุงอย่างอีกบ่คะอยู่นี้เนาะเดี๋ยวเขาจะอันโรงเรือนแมงดาด้วยเนาะพี่จอย
ใช่
เดี๋ยวคุณโปรเจกต์ของคุณพ่อแล้วต้องรอติดตามอืม โอ้พอยัง ดูคางย้อยเลย ยืนยันความอร่อยนะคะ ที่น้องเบียร์เลยกินแซ่บนัวหลายเนาะค่ะโอเคค่ะ
แซ่บ
ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะ รอติดตามคลิปหน้าหรือว่าเมนูต่อไปของเราเนาะ
อืม
ว่าจะเป็นเมนูอะไรหรือว่าอยากให้กินเมนูอย่างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
มักเอื้อ
แซ่บบ่เบียร์
เอื้อ
<laughs> ทำไมไม่นั่งกินดีๆสัน พูดนะปวดขา
แม่บ่เห็นนะนะบ่เห็นนั่งโทรหานะก็บ่เห็น
ปวดขาก็เลยกินแบบนี้ ก็ปวดขาเหมือนเดิม ปวดหลังแทน โบแซ่บผลึกบ่
อินเทอร์เน็ตบ่อินเทอร์เน็ตมันเป็นทูมูฟบ่ เอ้า
ไปยังบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องไหนแก้เวลตรงนี้อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วเร็ว
แกเวเด ยังบ่ได้เปิดข้อมูลมือถือได้
<laughs>